ครับขณะนี้ สิบสองนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับ พี่ๆทางวาริศแล้วก็ พ่อค้าขายไอติมนะครับ ท่านได้เหมาถังเลยนะครับ เลี้ยงพี่น้องผู้ที่ติดตามแล้วก็เด็กๆที่โรงเรียน โรงเรียนอะไรนะตัวเล็กโรงเรียนบ้านถ้ำ โรงเรียนบ้านถ้ำ นะครับเลี้ยงเด็กๆที่โรงเรียนบ้านถ้ำก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่ๆเจ้าของไอศครีมแล้วก็พี่ๆที่อยู่วาริศ นะครับ ครับนี่ตอนนี้เด็กๆนักเรียนก็เข้าแถวนะครับ เหมาถังเลี้ยงเลยแต่ไม่รู้ว่าจะจะจะครบหรือเปล่านะครับ อ่า อ่า เป็นจังไงก็พี่ บ่ฮู้คือกันบ่แม่นว่าสิได้พาเครื่องบ่เนี่ย อ่า ข้างหลังมีอยู่พี่แต่ยังยังไม่มีคนเลี้ยง <laughs> พี่พี่เอ็นบอกว่าข้างหลังก็มีนะครับยังหาเจ้าภาพยังไม่ได้ นะครับท่านไหนจะเป็นเจ้าภาพไอศครีมข้างหลังนะครับยังเหลืออีกเจ้าหนึ่งถ้าเจ้านี้หมด นะครับ อ่ายังยังยังเหลือเจ้าภาพ นะครับแต่ผมคิดว่าของพี่ๆอ่าทางนี้คงจะไม่พอแน่นอนเนี่ย อ่า นี่นะครับ กินฟรีตัวเล็กไม่ได้ซื้อนะครับของฟรี ไม่ได้ซื้อ อ่า นะครับนี่
ชื่อช่องชื่อเลยครับ
ตั้มดั้มซิ่งตัวเล็ก
ไปดู
อ่าเข้าไปดูเลยเด้อเข้าไปดูได้เลย นะครับ ยังยังหาเจ้าภาพอยู่ไอศครีมข้างหลังนะครับ ยังเหลืออีกเจ้า
พี่เอากล้องมา
เออ
เอาช็อกโกแลตครับ
อ่า เจ๊
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแดดร้อนอยู่ครูเดี๋ยวเดี๋ยวแจกชุดนี้เสร็จค่อยมาก็ได้ ครับครับได้อยู่เดี๋ยวแจกชุดนี้ก่อนเนาะ
พอกันไหมนี่พี่ เป็ดหน้าคมไหม
นี้น่าจะพอครับ
อ๋อน่าจะพออ้าว
ในถังแล้วถ่ายในถังได้เลยครับ
ไหนพี่ไหน ไหนให้ดูในถังก่อนเนาะเด็กๆจะได้ชื่นใจว่า เออนี่นะครับ
มีสิบสองรสชาติ
มีสิบสองรสชาติ
ครับผม
โอ้นี่นะครับนี่ โอ้ยังเหลือพอพอพออ่าเข้าแถวได้เลยเด็กๆอ่า มีสิบสองรสชาตินะครับ อ่าคนไหนอยากได้รสชาติไหนนะครับ วาริศนี่จังหวัดอีหยังพี่นครพนมบ่ สกลเนาะอ๋อวาริศนี่คือสกลครับผม อ่านี่ก็พี่ๆเจ้าภาพ ทางวาริศจังหวัดสกลนคร อ่าครับ แล้วก็ เจ้าของไอศครีมนะครับ อ่าเหมาถังเลี้ยงเด็กๆเลยครับ เด็กๆที่โรงเรียนบ้านถ้ำนะครับ อ่าเอาทุเรียนไปฝากเจนีด้วยนะครับได้เลยครับ พออยู่นะครับพอกันอยู่
แถวมาทางนี้ลูก ปัดหางแถวมาทางนี้อยู่ในร่มนี่มา
อ่ะ ตัวเล็กมามามาฝั่งนี้ก็ได้มาอยู่ในร่มมาแล้วนี่มาฝั่งนี้
ร่มทางนี้
อ่าเอาปัดแถวปัดแถวมา อ่า อ่าเข้าในร่มเข้าในร่มก่อน อ่า เข้าแถวเด้อเข้าแถว คน อ่าเข้าแถวเข้าแถวคนไหนไม่เข้าแถวไม่ได้นะครับต้องเข้าแถวก่อน
คนมันคนมันเร็วก็ได้ก่อนไงล่ะ คนเร็ว
อ่าโอ้ อ่าบางท่านบางคนเด็กๆบางคนกินยังไม่หมดมาเข้าแถวอีกก็มี อ่ามีรอบสองด้วยครับมีรอบสองก็มี อ่า อ่าคุณครูบอกว่าได้ไอติมแล้วกลับห้องได้เลย อ่า คุณครูบอกว่าได้ไอศครีมแล้วกลับห้องได้เลยนะครับไปไปทานไปกินที่ห้องได้เลย นะครับ อนุโมทนาบุญครับผมพี่น้องญาติธรรมท่านบอกว่าอนุโมทนาบุญกับพี่ๆและเจ้าของไอศครีมนะครับ อ่า
ถั่วดำมีครับแม่เดี๋ยวให้จัดให้
ไอติมโบราณเนาะพี่เนาะ ไอติมโบราณนะครับชื่อไอติมไอติมโบราณ ในน็อตแม่สาย ห้วยไค้ในจันนะครับ
ไอติมโบราณขายดีนะ
อ่า
แต่ว่า
สิบบาท
ไอติมปัจจุบันอ่ะพูดไม่ดี
กินเลยครับ อ่า
เด็กดีใจไหมครับได้กินไอติม
อ่า เด็ก
ดีใจไหม
ดีใจไหมครับไอศครีมอ่าเด็กๆดีใจไหม นะครับ อ่ามีรถด้วยตัวเล็กหลบรถด้วย อ่าเจนี่มามามาเข้าแถวเอากับเด็กนี่ ฮะเข้าแถวหรือจะลัดคิวเด็ก
หนูขอลัดคิวได้ไหมคะ
ๆ ให้บอกคนเอาทุเรียนเด้อ
พี่พี่ อันนี้พี่เขาเลี้ยงไอติมเหรอ
เลี้ยง
อันนี้ อันนี้เจ้าของไอติมพี่เขาเลี้ยงไอติมเนาะพี่มานะก็อยากเลี้ยงไอติม
จะ เจ้า อ๋อ
ก็เลยว่า
ให้เพิ่นไปเลี้ยงถังนั่นบ่ อันนี้พี่เพิ่นจองแล้วเรียบร้อยแล้วตัวนี้
อันนี้พี่พี่เขาจองบอก
จองแล้ว
อ๋อ
หมายถึงว่าเพิ่น เออเหลือเหลือเหลือเจ้านั่นเหลือเจ้านั่น นะ
เจ้านี่ผมมีใคร
นะครับนี่ก็เป็นไอศครีม ตัวเล็กตัวเล็กระวังรถเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป อ่า อ่าไปได้ไปได้คนไหนได้แล้ว คนไหน เดี๋ยวให้รถไปก่อนเด้อให้รถไปก่อนตัวเล็กอย่าเพิ่งมาเด้อ อ่าเลี้ยวได้เลยพี่เลี้ยวได้เลยอย่าเพิ่งมานะตัวเล็กนะอย่าเพิ่งมานะ อ่า อ่าคนไหนได้ไอศครีมแล้วเข้าห้องเรียนเลยครับเข้าห้องเรียนเลย นะครับได้ยินบอกว่าพี่มานะจะเลี้ยงไอศครีมด้วยนะครับเดี๋ยวจะเลี้ยงอีกเจ้าหนึ่ง
รสทุเรียน
ไอติมโบราณขายดี
ฮะ
ไอติมโบราณขายดีแต่ไอติมปัจจุบันไม่ ไม่มีใครไปซื้อเลย
<laughs> ไม่ใช่ไม่มีใครไปซื้อ
รสอะไร
ตัวเล็กยังไง
ไหมไหม
อ่า
เอาไหมครับผู้ติดตามเนี่ย
อ่า
เช้าเราไลฟ์สดเนี่ย
อ่าแล้วเข้าแถวแล้วเข้าแถวแล้วหมดแล้วหมดเลยนะตัวเล็กนะ
ชอบทุเรียนนะ
อ่าเนี่ยมีเปลี่ยนกันด้วยคนไหนชอบรสชาติไหนเอามาเปลี่ยนกันได้ด้วยนะครับ <laughs> ตัวเล็กหัวเราะเลยชอบใจครับ
รสอะไรอ่ะ
อ่า
ทุเรียน
อ่า อ่ามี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 ดมก่อนก่อนทานก็มีครับมีดมก่อนทานพิสูจน์ว่ากินอะไรใช่ไหมตัวเล็กโอ้นะครับไม่ธรรมดาครับ
อยากได้รส
ฮะ
รสกาแฟ
อยากได้รสกาแฟจะหาที่ไหนรสกาแฟเนี่ย <laughs> ไม่ธรรมดา อยากได้รสกาแฟนะครับดมก่อน เออ
เอาเจนนี่ทุเรียน
อ๋อทุเรียน
กินได้ไหมอันนี้แพ้นมวัว
อันนี้ไม่ใส่ครีมเทียมครับไม่ได้ใส่นมวัว
อ่า
ครีมเทียม
ถามพ่อค้าอันนี้ไปก่อน
เอาสีอะไรลูก บอกรสได้
เขียว ใครจะเอาลูก
สีเขียว เอาเขียวอื้อหรือเขียวอุ้มหุ่ม
ชาเขียว
ก็ถามว่าเอาเขียวอื้อหรือเขียว
เออยิ่งเล็กเจ้าเนื่องบอกพี่เพิ่น
ขอบคุณค่ะพี่ยัง
อืม <laughs> เออ บอกสีได้บอกสีได้เด้อ เออ
ไปทันแล้ว
นะครับนี่ อ่า อยากได้สี อยากได้สีถั่วดำเออบอกบอกบอกได้บอกได้อยากได้สีไหน อ่าเนี่ยเธอได้รสอะไรถามกันแล้วนี่หนูอยากได้ หนูอยากได้รสอะไรหนูต้องบอกนะ อ่า อ่านี่คนนี้ไม่เรื่องมากคนนี้บอกว่าเอาตัวนี้ก็ได้เนี่ยง่ายมาก
ดูหุ่นดูหุ่น
อ่า <laughs> โรงเรียนบ้านถ้ำ อ่าดูอ่าคุณครูบอกว่าให้ดูหุ่นก่อนนะครับ หุ่นนี้ไม่
หุ่นดี
อ่า หุ่นหุ่นนี้ไม่ยากเนาะคุณครูเนาะ
หุ่นดีทุกคน
หุ่นดีทุกคน อ่า ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับนี่ ขอบคุณสำหรับไอศครีมนะครับทุกคนทุกท่านครับผมสวัสดีครับผม